เวียดนามเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาขอเก็บไว้อีกห้าปี นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้โอกาสทางโทรคมเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเสรีในแต่ละด้านเนี่ยผมคิดว่าแต่ละอุตสาหกรรมก็มีข้อต่อรองแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบแค่ไหนตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่า ทางด้านโทรคมเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย ถ้าคิดแบบง่ายๆเร็วๆว่า ถ้าในอาเซียนถ้า True ไปลงได้จะไปลงทุนที่ไหน นะครับแน่นอนเราก็มองว่าโอ้เวียดนามเป็นตลาดที่น่าสนใจมากแต่เขาก็มีโอเปอเรเตอร์หลายรายแล้วแล้วรัฐบาลก็ยังไม่เปิด ตลาดที่ fresh ที่สุดแล้วก็ยังขาดโครงสร้างพื้นฐานก็คือพม่า แต่พม่าก็คงไม่เปิดเรื่องสื่อเรื่อง communication ง่ายๆเร็วๆนะ นะครับ logical ที่สุดตอนนี้เนี่ย คือพูดไปแล้วทุกคนอาจจะงงคือสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กจริงๆแล้วการลงทุนทางด้านโทรคมเนี่ยลงทุนน้อยกว่าในเมืองไทยอีก แต่ก็เชื่อว่าสิงคโปร์ก็เปิดประตูใหญ่ปิดประตูเล็ก เพราะว่าทางด้านโทรคมเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อุตสาหกรรมโทรคมบ้านเราเองก็ต้องระวังเหมือนกันคือบางทีเขาเปิดแต่ไม่ไม่เปิดจริง อย่างในสิงคโปร์ก็ไม่มี foreign player เลยไม่มีผู้เล่นต่างประเทศ นะครับในอุตสาหกรรมโทรคม ในมาเลเซียก็ไม่มีเลยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับอุตสาหกรรมโทรคมแต่ถ้าเรามองในภาพของสเกลของหกร้อยล้านคน ตลาดที่มีคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้เนี่ยมากกว่าหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมันมีสเกลนะครับสิ่งที่จะตามออกไปได้ในในมุมมองของผมก็คือเรื่องของคอนเทนต์ คนไทยเนี่ยมี creativity สูงมากเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องซอฟต์แวร์เรามีเรามีสิ่งที่ผมคิดว่ามีความพร้อมที่จะ export มันสมองเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ สินค้าบริการเราก็มีความได้เปรียบ นะครับคือเรามีสเกลในบ้านเราเรามี know how แล้วก็ knowledge ในระดับที่ผมคิดว่าทัดเทียมหรือสูงกว่า นะครับหลายๆประเทศในอาเซียน เพราะฉะนั้น area ที่เป็นเราเรียกว่าเป็น soft side ตัวนี้มันน่าจะขยายออกไปได้ยกตัวอย่างเพิ่งจะเจอ partner เกาหลีบินมาเจอกันนะฮะเขาบอกว่าโอ้ True มีชื่อเสียงมากเลยนะ I ไปเวียดนามเนี่ย I เจอ True ด้วยแหละ True Sport ฉายอยู่ในทีวีเวียดนาม บอกว่านี่ you ต้องทำรายได้ได้ดีมากเลยผมบอกว่าเออไม่ไม่ได้ทำรายได้เลยนะคือเขาคนเวียดนามรู้จัก True ดีมากเลยนะแต่ว่า คือมัน อันนี้อาจจะเป็นโอกาส อันนี้อาจจะเป็นโอกาสว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายทางด้านลิขสิทธิ์เนี่ยถูก reinforce ขึ้นมาเนี่ยในกลุ่มของประชาคมอาเซียน เราก็อาจจะมีโอกาสเพราะแบรนด์เราไปสร้างตัวไว้แล้ว แล้วเราอาจจะเริ่มเก็บเงินได้ อันนี้เราต้องคิด คิดในทางบวกนะครับ คิดในทางบวก อันนี้ก็เป็นเรื่องของ soft side ที่ผมคิดว่าไม่ว่าซอฟต์แวร์หรือ content industry ตรงนี้จะโตค่อนข้างดี แล้วก็ ละครไทยเนี่ยก็โอ้โหคนก็ดูเยอะมากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างของเราก็น่าจะเติบโตไปได้ แล้วก็การตลาดของประเทศเราหวังว่าต่อไปเนี่ยเรามีประชาคมอาเซียนมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าต้องการไปสถานที่ต่างๆของละครพระเอกนางเอกที่เดินทางไป เหมือนกับที่เราไปเกาหลีนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสจริงๆนะครับ นี้ถ้าเรามองเรามองในแง่ของอาเซียนเองเนี่ยผมคิดว่า ในในฝั่งของทาง food เนี่ย เราก็มีเทคโนโลยีแล้วก็โน้ตฮาวพอสมควร ซึ่งไม่ได้แพ้ประเทศอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเหนือกว่า ถ้ามีการตัดสินใจ ออกไปลงทุนเนี่ย ผมก็คิดว่า หรือแม้กระทั่งในแง่ของการที่จะสร้างตลาดในอาเซียนด้วยกันเนี่ย ประเทศไทยก็มีความได้เปรียบคือจริงๆประเทศไทยเนี่ยมีพระเจ้าให้มาอยู่สามเรื่อง นะครับ พระเจ้าให้สถานที่คือให้ location ทางภูมิศาสตร์ที่เป็นใจกลางของอาเซียนพอดีเลย นะครับ อันนี้คือพระเจ้าให้มา พระเจ้าให้มาอันที่สองก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและมีคนที่ ทุกคนเนี่ยอยากจะมา มามาอยู่แล้วก็มาทำงานด้วย นะครับ พระเจ้าให้มาที่สามก็คือ เอ่อเกษตร ที่ ฟ้าดินเป็นใจนะครับ ในประเทศอาเซียนเนี่ยที่เป็นประเทศทางเกษตรและแข่งขัน